สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกตามเคยครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง คล้ายๆกับเป็นปลายฝนต้นหนาว ก็จะมีดอกไม้ป่า ที่เตรียมกำลังจะ แย้มดอก อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรหรอกครับ ก็ดอกยังไม่บานดียังโตมๆอยู่ แต่ว่าต้นนี้เริ่มเริ่มบานบ้างแล้วครับ ดอกบานแล้วจะมี กลีบดอกสีขาว ประมาณ สี่ถึงห้า กลีบ แต่ว่ารูปร่างลักษณะจะคล้ายๆต้นข่อยดำ แต่ว่าข่อยดำใบเขาจะไม่ใหญ่แบบนี้ครับ ข่อยดำใบจะเล็กกว่านี้แล้วก็ ใบจะมีลักษณะแข็ง แต่อันนี้ใบมีลักษณะอ่อนนิ่ม แล้วดอกของข่อยดำก็จะ ออกแกมชมพูสักหน่อย แต่ว่าอันนี้เป็น ถ้าดอกตูมจะ ออกขาวแกมแกมเหลืองแกมเขียว ถ้าบานแล้วก็จะเป็นสีขาวเลยครับ ก็ไม่รู้จักชื่อครับ แต่ว่าลักษณะจะคล้ายข่อยดำ ถ้าว่าคุณผู้ชมท่านใดรู้จักก็ ผ่านเข้ามาชมรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับจะได้เผยแผ่ให้ กว้างขวางต่อๆไปครับ ก็จะพบเห็นได้ในช่วง หน้าฝนนะครับ ดอกเขาก็จะบานคล้าย ในช่วง ปลายๆของฤดูฝนต้นฤดูหนาวนะครับ ก็ชมกันสวยๆเพลินๆครับดอกไม้ป่า มีเกสรคล้ายๆหนวดแมวยื่นออกมา สี่ถึงห้า เกสร ก็คล้ายๆว่าจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ